ครับผู้ใหญ่ดำรงศักดิ์นะครับกับน้องข้าวต้มนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับทุเรียนวันนี้เราก็มาอยู่โคนต้นทุเรียนนะครับ
ค่ะ วันนี้เขาต้องมีคำถามจะถามนะคะว่าถ้าทุเรียนดอกกำลังบาน แล้วก็ถ้าเราไม่มีการฉีดยาจะเกิดปัญหาอะไรไหมคะ เพราะว่าสมัยก่อนจากที่หนูได้ไปศึกษามาคร่าวๆอะค่ะ คือเขาจะไม่มีการฉีดยาในช่วงที่ดอกกำลังบาน เนื่องจากว่าเขาจะปล่อยให้แมลงมาผสม หนูก็เลยอยากรู้ค่ะว่าจะมีปัญหาอะไรบ้าง
คือสมัยนี้กับสมัยก่อนมันแตกต่างกันแล้วนะคือถ้าเราไม่ฉีดยานะครับ กรณีที่ถ้าเราไม่ฉีดยามันจะทำให้มีเพลี้ยไฟเกิดขึ้นครับที่ดอกที่กำลังบานนะครับนะจะทำให้หนามติดที่นี่ครับที่ลูกนะครับอันนี้นะเอาปลิดมาแล้วจะทำให้หนามติดถ้าเราไม่ฉีดยา นะครับคือ เราจะรอแบบสมัยก่อนให้แมลงมาผสมอันนี้ไม่ใช่แล้วครับจะรอผึ้งรอแมลงตอนนี้ผึ้งแมลงก็ไม่มีเพราะมีแต่สารเคมีครับสวนไหนกล้ารับประกันว่าถ้าไม่ฉีดยา ก่อนดอกบานหรือดอกกำลังบานนะครับ ไล่เพลี้ยไฟนะครับ มีปัญหาแน่นอนนะครับหนามติดแน่นอนนะครับ นี่คือปัญหาของชาวสวนที่ถ้า ไม่ฉีดยานะครับที่ดอกกำลังบานหรือดอกเริ่มบานอย่างนี้นะครับต้องฉีดยาฆ่าเพลี้ยไฟนะครับ เพราะคือนี่คือปัญหานะครับ ต้องฉีดยานะครับเราจะรอให้ผึ้งหรือว่าแมลงมาผสมไม่ได้นะครับไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าวัฒนาการเทคโนโลยีมันทันสมัยแมลงมันก็พัฒนา
ทันสมัยเหมือนกันค่ะ
มันทันสมัยมันพัฒนาเหมือนกันนะครับเราต้องฉีดยา ก่อนดอกบานนะครับนี่ดอกกำลังจะบานนะครับนั่นดอกอูมนี่ดอกกำลังจะบานนะครับอีกไม่กี่นี่กี่โมงนะ
ตอนนี้เวลา เที่ยง 41 ค่ะ
เที่ยง 41ท่านดูครับดอกจะบานแล้วนะดอกเริ่มแตกนะฮะ พอดอกแตกอย่างนี้ครับ เพลี้ยไฟจะวิ่งเข้าตรงรูนี้นะครับวิ่งเข้ารูเนี้ยเนี่ยจะมีรูเห็นนะครับมีรูอันนี้อยู่เห็นนะเนี่ยเพลี้ยไฟจะเข้าตรงนี้แต่ถ้าอย่างนี้เพลี้ยไฟยังเข้าไม่ได้นะครับ คือหน้าแล้งครับดอกทุเรียนจะบานเร็วครับนี่ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ ก็จะดอกนี้จะแตกประมาณ 4-5 โมงนะครับแต่ตอนนี้เที่ยงกว่าๆครับดอกเริ่มแตกแมลงเพลี้ยไฟเริ่มจะวิ่งเข้าได้แล้วนะครับวิ่งเข้าตรงนี้นะครับจุดนี้รูนี้นะ แต่ถ้าอย่างนี้เข้ายังเข้าไม่ได้จะมารอมาแอบอยู่แถวนี้นะครับ นี่คือปัญหาของเพลี้ยไฟนะครับที่จะมาเข้ามา ในดอกเพื่อทำลายให้หนามติดนะครับ ก็ เดี๋ยวดูภายนอกกันนะครับ ภายนอก ที่เราไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปหาเพลี้ยไฟครับไม่รู้ว่าจะหาเจอเปล่าน้องข้าวต้มเดี๋ยวช่วยหานะ
ได้ค่ะ
หาว่าจะเจอตัวหรือไม่นะครับ เพราะว่า สารเคมีมันเยอะนะครับตอนนี้นะครับเพราะจะไล่เพลี้ยไฟช่วงนี้ก็ฉีดมาแล้วนะครับ เราไปหากันนี่เรามาดูตัวเพลี้ยไฟนะครับนี่คือตัวเพลี้ยไฟนะครับ ครับที่เข้าทำลายนะครับ เนื้อเยื่อของทุเรียนนะครับ จะทำให้เป็นหนามติดนะ ดอกอันนี้มันยังเข้าไปข้างในไม่ได้นะครับมันยังเข้าไปในดอกเพราะกลีบดอกมันยังไม่เปิดนะครับเริ่ม ครับถ้ากลีบดอกเปิดตรงนี้ครับที่นี้เปิดแล้วมันจะเข้าอยู่ข้างในอันนี้มันมาแอบอยู่ข้างๆก่อนก็คือหาที่กำบัง นะครับหาที่หลบซ่อนก่อนนะ คือตัวเพลี้ยไฟนะครับ มันจะเข้าไปซ่อนอยู่ใต้กลีบนะครับ เมื่อดอกบานเมื่อไหร่นะมันจะเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อนะครับ ทันทีข้างในครับวิ่งนะครับนี่คือตัวเพลี้ยไฟนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับมันมีตัวน้อยนะครับ บางทีก็อยู่เป็น10ตัวนะครับหลายๆตัว นะครับบางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะครับนี่คือตัวเพลี้ยไฟ ตัวกำลังวิ่งนะครับเพลี้ยไฟนะครับตัวกำลังวิ่งนะครับนี่ครับนะ ครับตัวนี้มาแอบอยู่นะครับยังไม่ได้เข้าในนะครับอันนี้ดอกบานแล้วนะครับ อันนี้ ไปแล้วครับไปแล้ว
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ฉีดยาเลยอะค่ะ จะมีปัญหาเกิดขึ้นกับทุเรียนไหมคะ
ตอนนี้เรามาอยู่สวนที่ไม่ได้ฉีดยาเลยนะตอนนี้นะครับสวนนี้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่านะครับนะฆ่าหนอนนี่คือปัญหา เห็นนะครับนี่คือปัญหานี่หนอนนะครับนี่หนอนหัวเหลืองนะครับอยู่นี่ครับมากัดดอกนะครับเนี่ยนะ เห็นไหมนี่หนอนหัวเหลืองเห็นไหมครับ เนี่ย นี่หนอนนะนี่คือไม่ฉีดยา นะครับ แล้วก็จะมีเพลี้ยนะครับดูให้ชัดๆวันนี้เพลี้ยนะครับนี่เพลี้ย เพลี้ยแป้งนะครับเพลี้ยแป้งอยู่ที่ต้นเลยนะเอา ครับนี่กรณีที่เราไม่ฉีดยาเลยนะครับเห็นนะนี่เพลี้ยแป้งนะครับ ต้องฉีดนะครับเราจะรอให้แมลงเราจะให้ผึ้งมาผสมยากนะครับนะน้องข้าวต้มดูเอาเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เห็นนะ
คือมันตอนนี้มีทั้งเพลี้ยมีทั้งแมลงเยอะมากค่ะ
นี่เราไม่ฉีดยานะเอานี่ก็คือตัวหนอน
อันนี้แบบชัดเจนเลยค่ะ
นี่หนอนกำลังกินอยู่นะครับเห็นนะ
นี่
เจาะดอกเจาะดอก
คือผลจากการที่เราไม่
ไม่ฉีดยาไม่ฉีดยานะครับ
ได้ฉีดยาเลยนะคะ
เห็นไหมครับนี่คือปัญหาถ้าเราไม่ฉีดเลยนะครับมีทั้งเพลี้ยมีทั้งหนอนเพลี้ยดำนี่จะทำให้ เป็นทุเรียนตกไซส์ถึงว่าลูกคุณจะดีอย่างไรนะครับก็ต้องเป็นตกไซส์หมดนะครับ มาดูให้ชัดๆอันนี้รอยหนอนแทะนะครับนี่นะครับ นี่กินข้างใน แต่ไม่รู้ตัวหนอนหายไปไหนนะครับ นี่กรณีถ้าเราไม่ฉีดยาเลยนะครับ นี่ก็เพลี้ยแป้งครับเพลี้ยแป้งเยอะมากนะครับ นี่คือเพลี้ยแป้งนะครับดำๆนี่ขี้ของเพลี้ยแป้งนะครับนี่ขี้ของเพลี้ยแป้ง นะครับนี่คือกรณีที่ เราไม่ฉีดยาอย่างที่น้องข้าวต้มถามนะครับ เมื่อกี้หนอนเราก็ดูแล้วนะครับตอนนี้เราจะไปหาเพลี้ยกันนะว่าจะมีหรือไม่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าตอนนี้พอ
จะเจอแมลงเยอะ
หัวมันแตกอย่างนี้นะครับ เพลี้ยมันเข้าในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะเจอเปล่านะครับ ลักษณะครับหนอนที่มาถ้าเราไม่ฉีดยาเลยนะครับเต็มหมดนะครับเต็มหมดนะเนี่ย นี่ก็หัวเหลืองนะครับนี่ ตัวเยอะมากนะครับนี่เห็นนะตัวเล็กตัวน้อย กัดกินดอก นะครับ มากครับมากครับมีทั้งเพลี้ยมีทั้ง หนอนนะครับนี่ก็เพลี้ยนะครับ ขาวๆนี่ครับเพลี้ย นี่เพลี้ย เพราะว่า มันจะมาเกาะอยู่ช่วงเล็กๆนะครับนะเนี่ยช่วงเล็กๆเนี่ย เดี๋ยวดูนี่เพลี้ย ครับผม นี่ก็เพลี้ยนะครับขาวเพลี้ยหอย เต็มหมดนะครับเต็มหมดเลยนะเพราะว่า ไม่มีการฉีดยานะครับ จะเห็นสภาพแบบนี้นะครับมีเพลี้ยหอยอีก
แล้วก็มันเยอะ
มันเยอะมากนะครับ เอามาดูใกล้ๆแล้วก็มีเพลี้ย นี่เพลี้ยนะครับ กรณีที่เราไม่ฉีดยาครับ ลักษณะหนามติดนะครับหนามติด
มันเกิดยาอะไรครับ
กับเกิดจากเพลี้ยไฟครับช่วงที่ดอกบานเราไม่ได้ฉีดครับท่านนะดูข้างบนนะครับมองไม่เห็นมัน
อ๋อ อ๋อน้
ใช่ครับ ดู ครับ อันนี้อยู่ที่เขื่อน วชิราลงกรณ์นะครับ
ำโฮแลนด์
ครับกาญจนบุรีนะครับมาดูสภาพที่หนามติดนะครับ
อ๋อนี่แบบนี้ใช่ไหมน้ำติด
ครับวันนี้วันที่26เดือน3 66แล้วครับ ดูว่าครับถ้าเราไม่ฉีดนะครับเราไม่ป้องกัน มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อันนี้คือเลยระยะฉีดที่สร้างความเสียหายไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้มันแก้ไขไม่ได้แล้วครับมันแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับดีครับดีครับ นี่ผลของการบานดอกทีหลังเพื่อนนะครับ บานช้า ทำให้มีเพลี้ยไฟนะครับลงมาทำลาย ดอกนะครับช่วงที่ ดอกกำลังบาน น้ำติดนี้ครับ ดูแอฟริกันนะครับ ช่วงที่ดอกบานนะครับไม่ได้ฉีดยาเพราะว่า ลูกอื่นเนี่ยฉีดแล้วช่วงนี้บานทีหลังนะครับผมก็เลยเก็บไว้ดูนะครับเก็บไว้ ทำลายครับนะทำลายเนื้อเยื่อช่วงที่ดอกบานเกสรนะครับเนื้อเยื่อที่กำลังอ่อน จะเจอเพลี้ยไฟแบบนี้ครับทำลายหมดครับขายไม่ได้ครับขายเป็นดอกไคร้ครับ แต่ลูกอื่น